ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใส่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เต้าท่องอย่าละเลี่ยงยี่สิบม้วนจำจังดี สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้องภูผาในวิชาภาษาไทยนะครับ
ครับ สวัสดีครับน้องภูผาวันนี้ภาษาไทยวันนี้น้องผากำลังเรียนสระไอไม้ม้วนใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นในบทกลอนที่น้องภูผาท่องเมื่อกี้เขาบอกว่า ยี่สิบ ม้วนจำจงดี แสดงว่าในบทกลอนนี้มีคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนทั้งหมดกี่คำครับ
ยี่สิบคำครับ
อ่ายี่สิบคำอ่ะน้องผาจับดินสอผาขีดดูซิคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนที่น้องผา
คำว่า
ท่องไปเมื่อกี้อ่ะ
ใหญ่ครับ
อ่ะใหญ่ไล่ขีดไปทีละคำนะครับ
ใหม่ครับ ให้ครับ พายครับ